อันนี้ก็มาชมบรรยากาศตอนเช้าครับติดตามพระอาจารย์ บิณฑบาตตอนเช้าครับผม บรรยากาศยามเช้าเมืองน่านครับ สวยมากๆ เป็นลูกศิษย์ครับพระเอานะวันนี้ บรรยากาศไม่ชมสวยมากๆครับ อันนี้เมืองน่านนะครับผม ยามเช้า มาเป็นลูกศิษย์พระครับวันนี้ ผมยังอยู่เป็นเดือนครับ กับกุมภาพันธ์นะครับผม กับสิ้นเดือนกุมภาพันธ์นี่ มาใช้ชีวิต อยู่ ศูนย์ปฏิบัติธรรมครับผมสำนักปฏิบัติธรรม บรรยากาศสวยๆครับเก็บมาให้ชมครับ พระอาทิตย์ขึ้น บรรยากาศอย่างนี้ที่บ้านเราไม่ค่อยได้เจอนะครับ ครับวันนี้ก็บรรยากาศ ที่น่านมาให้ชมนะครับตอนนี้ หมอกลงจัดมากครับถ้าจะมองไม่เห็นทางนะฮะไกลๆเลยครับ มองไม่เห็นเลยครับ หนาวครับช่วงนี้ บรรยากาศที่น่านตอนนี้หนาวมากครับ หมอกสวยมาก วันนี้ก็ออกมาช่วยพระอาจารย์บิณฑบาตนะครับ พอดีว่า หมอกลงจัดมากก็เลยเก็บบรรยากาศมาให้ชมกันครับ มองไม่เห็น ทางข้างหน้านะครับหมอกลงจัดมาก ช่วงนี้ เมืองน่านหนาวนะครับ อากาศเย็นมาก เก็บบรรยากาศสวยๆมา ให้ชมกันครับ อันนี้คือหมอก 360 องศาครับ หันไปทางไหนนี่ก็คือ มีแต่หมอกนะครับ ผมก็มาอยู่ที่นี่ตั้งใจมาอยู่เดือนกว่านะครับ กับ 28 กุมภาพันธ์นู่นเลยนะครับ ตั้งใจมาช่วยพระอาจารย์ ปั้นพระปฏิมานะครับ แล้วก็มาวาดรูป ด้วย มาทำหลายๆอย่าง มาปฏิบัติธรรมด้วยครับ เวลามีบรรยากาศดีๆ ก็จะเก็บมาให้ชมกันนะครับ มองไม่เห็นทางเนี่ยไกลๆ สวยมากๆครับ ผมก็มาพักอยู่สำนักสงฆ์ดอยภูซานนะครับ มาใช้ชีวิตแบบไม่ต้องใช้เงินเลยครับผมเช้าก็บินออกช่วยพระอาจารย์ออกบิณฑบาตนะครับ สายๆก็ขึ้นไปปั้น ที่บนดอยนะครับ ปั้น กลับจากบนดอยมาก็มาวาดรูปขายครับผม แล้วก็นอนใช้ชีวิตแบบนี้ครับเดือนกว่า มีความสุขได้ครับ โดยไม่จำเป็นต้องมีเงินมากมาย ดูครับ มองไม่เห็นทางที่เราเดินมาเลยครับ หันไปทางไหนก็มีแต่หมอก สวยๆ ครับขออนุญาตวางครับ เก็บบรรยากาศมาให้ชมครับ สวยมากๆ เป็นสวนผักของชาวบ้านนะครับ มองไม่เห็นทางเลย
วินาศตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขี อายุโกภวะอภิวาทนา สีเลสนิวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวันติอายุวโนสุขังภาลัง
นี่ก็เป็น ตลาดของ ที่น่านนะครับ ในหมู่บ้าน ก็ นี่ครับพระ วัดป่าก็จะเดิน บิณฑบาตเป็นหลายกิโลอยู่นะครับต่อวัน ก็มาช่วยมัน พระอาจารย์ถือ เป็นลูกศิษย์นะครับ อาจจะโมทนาบุญร่วมกันนะครับผมวันนี้ ตอนนี้หมอกลงครับวันนี้ มองไม่เห็นทางไปไกลเลยนะ หมอกลงก็สวยเลยนะครับ เก็บบรรยากาศสวยๆมาให้ชมครับ นี้ก็มาช่วย หลวงตาเดินบิณฑบาตเหมือนเดิมครับผม สวยจริงๆครับพอหมอกลง บรรยากาศชนบทครับ มา ร่วมปั้นพระด้านในนะไม่ใช่ด้านนอกนะครับ แต่ว่าอันนี้เป็น บรรยากาศ ที่มาผมมาร่วม ช่วย พระอาจารย์ท่านปั้นพระด้านองค์ด้านใน อันนี้อยู่บนยอด ดอยภูซานครับ เดี๋ยวให้ดู บรรยากาศ เป็นยอดดอยนะครับ ทางลง เขา
แค่มีแต่อากาศควันพิษ หน้านี้มันอากาศดี
ค่อนข้างจะสูง
ดอยมีต้นไม้เยอะ
ต้องใช้รถโฟร์วีลขึ้นมานะครับ
อากาศบริสุทธิ์ด้วย ใครก็อยากจะมา <laughs>
ชัน ต้องใช้ความชำนาญ โอ้ชันมาก ภูเขาไกลๆเลย เป็นพระวัดป่าครับผม มีแต่ป่ารอบทิศเลย สูงมากครับ ความศรัทธาของพระพุทธศาสนานะครับ แม้สูงแค่ไหนไกลแค่ไหนก็ยังขึ้นไปทำ ด้านบนนะความศรัทธานะ ลงแล้วครับผม สถานปฏิบัติธรรมก็จะอยู่ในนี้ครับใน เขานะครับลึกๆอย่างเงี้ยครับผม ไม่ได้อยู่ตามในเมืองนะ เนี่ยเข้าลึกๆแล้วเนี่ย แล้วเดี๋ยววัน ต่อไปก็จะมีไปวาดที่ในเมืองอีกนะครับ อันนี้มาปั้นใน สถานปฏิบัติธรรม
สวยไหมท้องฟ้า
ลืมดูให้ชมเลย สวยมาก อันนี้บรรยากาศเอาเก็บบรรยากาศมาให้ชมครับผมจังหวัดน่านนะครับ ดอยภูซาง โอเคครับ ยัดวางก่อนนะครับผมวันฟรีเวลา อัปโหลดจะได้ อัปโหลดง่ายๆครับ